ภายหลังนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามร้อยเอ็ดโมเดล ต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็จับต้องได้ จึงกำหนดขยายผลไปยัง สิบ จังหวัดนำร่อง และตั้งเป้าต้องให้ยาเสพติดภายในประเทศลดลงอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติม ติดตามได้จากรายงานค่ะ
รัฐบาลจะจริงจังกับเรื่องปัญหายาเสพติด แล้วก็รอวันที่ที่ยาเสพติดนะคะจะหมดไปจากประเทศ ก็ขอเริ่มที่จังหวัดนำร่องทั้ง สิบ จังหวัดนี้ก่อนค่ะ แน่นอนว่าเราก็ต้องพยายามลดลงอย่างน้อยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนลุยเต็มที่ในเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากให้ประเทศของเรานะคะ กลายเป็นประเทศที่ปลอดยาเสพติดค่ะ เป็นประเทศสีขาวทุกๆพื้นที่ไม่ใช่แต่เพียงร้อยเอ็ดเท่านั้น
นี่คือคำยืนยันของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีภายหลังการลงพื้นที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามการดำเนินการร้อยเอ็ดโมเดลที่ยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเข้มข้นและจริงจังนอกจากนี้ได้มีการสั่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพิ่มเติมอาทิการให้ทางปปส.จะทำระบบข้อมูลกลางเพื่อบริหารจัดการข้อมูลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้เพิ่มประสิทธิภาพการยึดและอายัดทรัพย์ผู้ค้าเพื่อตัดวงจรยาเสพติดให้หมดไปโดยถือได้ว่าเป็นความหวังในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่จะมีขึ้นในอนาคตซึ่งหลังจากนี้จะมีการขยายผลไปยังสิบจังหวัดตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานีปทุมธานีและประจวบคีรีขันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนมภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองและภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนราธิวาสและจังหวัดตรังสำหรับการดำเนินการร้อยเอ็ดโมเดลที่ผ่านมาตามนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของรัฐบาลจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถประชาคมรีเอ็กซเรย์ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ยี่สิบ อำเภอซึ่งจำนวนที่เข้ารับการตรวจมีจำนวนอยู่ที่ ห้าแสนสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คนพบผู้เสพจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายหลังจากนั้นได้นำผู้เสพเปลี่ยนเป็นผู้ป่วยแล้วคัดแยกเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาที่สอดคล้องกับอาการที่เป็นอยู่ผ่านการอาศัยความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการเข้าไปแก้ไขปัญหายาเสพติด
คือเรามีความพร้อม มีความพร้อมทั้งหมด สาม ภาคส่วน ภาคส่วนแรกทางหน่วยงานส่วนภูมิภาคของเราเนี่ย โดยเฉพาะลงลึกไปถึงท่านนายอำเภอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความพร้อม ความพร้อมที่สองก็คือส่วนราชการที่เป็นหน่วยฟังก์ชันนะฮะที่มาทำงานคือทหารตำรวจทางสาธารณสุขนี่เขามีความพร้อมนะพร้อมที่จะบูรณาการ ส่วนที่สามที่มีความพร้อมก็คือความร่วมมือของพี่น้องประชาชน สามปัจจัยเนี่ยคือความพร้อมของเราที่เราจะก้าวต่อไปเนี่ยที่จะดูแลด้วยรูปแบบวิธีการที่เรียกว่าบูรณาการ
จากการขับเคลื่อนนโยบายร้อยเอ็ดโมเดลที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้เสพยาเสพติดที่เคยหลงผิดได้รับโอกาสในการแก้ไขผ่านกระบวนการบำบัดรักษาด้วยเครื่องมือต่างๆอาทิกระบวนการโดยชุมชนเป็นศูนย์กลางหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ และมินิธัญรักษ์เป็นต้น
ร้อยเอ็ดโมเดลคือการป้องกันนะไม่ให้มีผู้เสพรายใหม่ การปราบปรามไม่ให้มีผู้ค้าไม่ให้มีจุดยืน ไม่ให้มีที่ยืนของคนค้ายาในจังหวัดร้อยเอ็ด การบำบัดให้ทุกคนสามารถกลับมานะเป็นคนที่ไม่เสพยาไม่มียาเสพติดในตัวได้ และสุดท้ายคือระบบของการฟื้นฟูนะจากการเปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้ทุกคนเนี่ยมีอาชีพ ให้ทุกคนมีความรักความอบอุ่น มีคุณค่าในตัวเองนะครับยาเสพติดจะหมดไปจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เมื่อผ่านการบำบัดรักษาแล้ว ต่อไปจะเป็นกระบวนการฟื้นฟูทางสังคม ผ่านการฝึกอบรมอาชีพ ให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัด ได้มีโอกาสในการสร้างอาชีพ เกิดรายได้ และตัดวงจรการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในที่สุด ซึ่งเป็นความคาดหวังที่รัฐบาล มุ่งให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม เพื่อเกิดการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ยั่งยืนต่อไป อธินัทชัยวงศ์ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด